เอวัมเมสุกังสุตังเอกังสมยังภะควาภารานะสิยังวิหรรติอิสิปเตนะมิขทาเยตัระโขภควาปัญจวิคิเยภูเคอามันเตสิเทวเทวะเมพิขเวอันตาปัตพะชิเตนะนะเสวิตดพาโยจายังกาเมสุกามะสุขิริกานุโยคี หิโนคัมโมโปตุชะนิโกอะนาลิโยอนันตสันหิโตโยจายังอะตะกิระมาถานุโยโคทุกโขอะนาลิโยอนันตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโกอันเตอะนุปคัมมะมัทนิมาปฏิปตาตถาคเตนะอภิ สัมพุทธาจากขู่กรณียายะกรณีอุปสะมายะอภิญายะสัมโพธายะภินิพานายะสังตติกะตะมาจะาสาพิขเวมัจิมาปฏิปตาตถาคเตนะอภิสัมมาทาจากขูกรณียายกรณีอุปสะมายะอภิญายะสัมโพธายะ นิพพานยะสังวัตติอะยะเมวะอะริโยอัถะคิโกมันมัตโคเสยะทีทางสัมมาทิสัมมาสัมกัมปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวุสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาพิกขเวมัชิมาปฏิปตาตถาคตเณอะภิสัม จังขุกรณียายกรณีอุปภามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสันวัตติอิทังโขงปะนะพิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติชาติปิทุกขาชรา,าปิทุกขามารณังทุกขังโสกะริประริเทวะทุกขะ โทมะนัส,สป,ปายาสาธิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิฉังนรภติตัมปิทุกข,ขังสันคิเตนะปจ,จุทานักขันธาทุกขาอิทงองังโขปนะพิกเวทุกขะสม,มุทโยอ,อริยสัจจัง ยายังตันหตาโพมูภะวิกานันทิราคะสหคตาตันตระตันตระพินันนิทิณีเสยยะติตังกามะตันหาภวะตันหาภิภาวะตันหาอภิโขปณะภิขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจโยตัสสาเยนะตันตหเยนะอะ เสสาวิรานิโรโทจาโคปฏตินิสันโตมุติอนาคโยอิทังโคปะนะพิกโวทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจงอะยามวะอิโยอัตถคิโกโมทันเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสัมกมโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโต สัมมาอาชิวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอณะนุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุปปาติยานังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโรโกอุทปาติอิทังปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเม พิกเวปุนนเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโรกอุทปาทิทักตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมพเิกเวปุเพอนะนุตสุเตสุธรรมเมสุจุขังอัทปาธิ ยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิอิทังทุกขสะสัมมุทะโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนัุสเสสุเตสุธรรมเมสุจุขังอัฏปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุาทปาธิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสะสัมมุทะโยอริยสัจจัง ปหาตันเสพันติเมพิกเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอภิยสัจจะปหีนันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิ ยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิอทังทุกขนิโรโธอริยสัจเจติเมพิขเวบุพเพอนุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขนิโรโธอริยสัจัง สิริกาตันันติเมพิกเวปุเพอ,อนุนุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานางังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิตังโขปนิทงังทุขโรโทอุอริยสัจจังสัจจิกะตันติเมพิกเวปุเพอ,อนุนิ นุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิอีกถังทุกขโรนิทัคามิมิเนปติปทาอริยสัจจันติเมพิขเวบุกเพยานุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาทิ ังโขปนิทงังทุกขะนิโรธคามีนีปติปทาอริยสัจจังภาเวตัดพต,ติเมพิกเวปุเพอ,อนนโุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปา,าทิยานางังอุทปา,าทิปัญญาอุาาทปาธิวิชาอุทปา,าทิอาโรโกโอุาาทปาธิตังโขปนิตังทุกขะนิโรธคามีนีปติปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเมพิกเวบุเพอนุน,นุสุเตสุธรรมเมสุจักขอังอุทปาทิยานางังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวกีวันจัเมพิกเวอิเมสุจุเตสุอริยสัจเจสุเอวงังติปริวังกังทวาทสาการังยะถาภูตังยะ พาณสนาณสุวิสุทังอโหสิเนวตาวานังพิกเวเสสะเทวเกโลเกสะมาระเกสะพัมมเกสะสะสะสมาระพัมมะนิยาปชายะสัเทมะวานุสานังอุตรนังสัมมาสัมโพธิสัมอภิสัมพุทโธปัญจัน ยาสิยาโทจักโคมพิกเวอิเมสุจุเตสุอริยสะสัตเตสุอิวันทิปริวัตถังอัทถวาทะสาการังยาถาภูตังยาณนะสะทัศนังวิสุวิสุตังอะโหสิอัถาหังพิกเวสเทวเกโลเกสัมสมมมา,มาเกสัพรมเกสะหะมะนะ พรมยิกาปชายะสะเทมะนุส,สายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพธิปัญจยาสิยานันจะปะนะเมทัสนังอุธาปาธิอุกุมปาเมวิติวิมุติอะยัมมันติมาชาตินัิถานิปะนันพะโวติหิทะโวจะภะควา อัตตมานาปัญจวักกิยาภีคุภะคขว,วันโตภาสิตังอภินันทุงอัตมัสหมิงจปัปปะนะเวยาการนัสมิงปัญญามาเนอียสะมันโตโกทันยัสะวิระชังวีตะมะรังธรรมจักขุงอุทาปาทิยังกิจจิสมุทะยาธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจักภควาตาธรรมะจักเกภุมิมาเทวาสัทธะมนุสาเวสุงเอตัมภควาตาพระราณสิยังอิติปะตะนามิคาทาเยอุนุตาร,รังธรรมะจักกังปวัติตังอปปวัติยาสัมเนนาวาพัม มะนวะนะวาวเทเวนาวามาเรนวาวพัมมะนาวาเกจจติวาโลกัสมิงติกุมมานางเทวานางสักตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสันทมนุสสาวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัตตังสุตวา ตาวติสาเทวาสันธะมนุสาเวสูงตาวติสานางเทวนางสันต ah ah. <rad> ังสัตวายามาเทวาสุทธามนุสาเวสูงยามานางเทวนางสัตตังสัตวาดุสิตาเทวาสัทธะมนุสาเวสูงดุสิตานางเทวนางสันทะสัตวานิมานะรติเทวาสัทธะมนุสาเวสูง นิมาณรตินังเทวนังสัตตสุตาวาปรนิมิตตะวะสันวัตตีเทวาสะะัตตมนุษาเวสุงปรนิมิตตวสัวตินังเทวาสัตตสุตาวาพมกายิกาเทวาสะะัตตมนุษาเวสุงเอตัมภคะวาตาภาราณสียังอิสังป ตะพเนมิคเทเยอนุตรังธรรมมาจากกลางปวัตติตังอะปะ,ะวัตติยังสะมะัมเนนะวะพัมะเนวะนะวาเทวานะวามาเรณนะาวพัมมนุวาเกณจิวาโลกัสหมิน่นติอะติหเตนะชะเนนะเตนะ มหุดตะเตณะยาวพมมะโรกาสัตโทอ,อัมภูคันคันคันฉิอายันจะทะสะส,ะสะหส,สีโลกทาตุงสับกัมปิสัมปะกัมปิสัปเทวิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลกาปาตุระสิอต,ติกรรมมาวะเทวนังเทวะ เทวานุภาวังอถทาโคภควาอนุนางอุทาเนสิัญญาสิวตโกโกทันโยัญญาสิวโกโกทันโยติอิติหิติอิติหิหังอายสะมโตโกธันยัสะัญยาโกธัญโยเตวนามะอโหโซติ อิติปิสโสภควาอาระหังจาม,มาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุโกโตโรกวิทูอนุตตะนังโรกะวิทูโรกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสาราิสัสสะทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากาโตภควตตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปณญยิโกปัจจตังเวทิตโกวินยูหิติสุปฏิปันโนภควัโตาสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตาสาวกะสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตาสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกะสังโฆยะทิธรรมจตาริปุริสัยุคานิอัฏฐปุริสักบุคระ เอสพ,พกวัตโตสาวกสังโฆอาหุนเนโยปาหุนเนโยทักกินเนโยอัญชรีกระิิโยอนุตตรังบุญยเขตตังโลกาสาติจินดามณีปิยังมันตังจะยะสัทธาสังโกนางอุป,ปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจัมมหาราชาตะวังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเซ ทิกรจิเทโวเยก,กโกปีขังทัสมิงกันเนวะตันตาปียังกันตังสริปุโตภคะวันเตเมสิทธิราพังชะนาณเยมะนิมะนีจินดาปียังจะทภะนังสัพเพชะนาภะหูชะนาปียังมะมะสัตตะกะวาพุทธัตานางโสสัทถุต,ตะมังวรัง หิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะโสธินาน,นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาเวปะสะเมตุเตสักกตะวาธรรม,มารัตนาโอสะทังอุตมังวรังปะริหาหูปะสะมานางังธรรมเตเชนะโสธินานัสสสันตุปัทวาเสเพสัพเพ พยาวูปะเสะเมตุเตสักกตวาสังฆะตะนงังโหสัตถังอุตรังวรังอาหุเนยังปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานสสตุปัะถวาสัพเพรโรคาวูปะเมตุเส อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโรกาวิทูอนุตรโรบริสธรรมมา,าสารติสัสเทวมนุษสานังพุโทโธภคกวติสวาคาโตภควตาธโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญิโกปัจจัตังเวทิตโกวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน ภควัตโตสาวกสังโฆสามีจิปจ,จิปัน,นุภควัตโตสาวกสังโฆอยะกที่ทำจตาริปุริสายุคานิอัตปุริสับุคลาเอสาภควัตโตสาวกสังโฆอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο, อัญชลีกรลนิโย ο, อนุตตรังบุญอยะเตตังโลกาสาัสสติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะ โอระหังปะโพตันจัมหาราชาตะวังมังโปสันทุโปโธทีปังกาเรเทโวสุปโปเสธิกิจจังเทโวเยสังโกปัดขังทัศมิงกินเนวาปัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพะคะภะวันตุเมสิทธิราพังชนนะณเยมะณีจินดาปียัง จะทะนางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสัตกตวาพุทธระตนงังโอสัตังอุตตะมังวรังนิตังเทวามนุษยานางังพุทธเตเชนะโสทินานัส,สันตุปัตวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสักตกตวาธรรมระตนงังโกสักตถังตุมังวรัง ปริพาหูปะสะมะนงังธรมมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาเสภเพภูยาวะปะสะเมะตุเตสัจกตะวาสัมมะรัตนงังโพสะถังอุตมังวรังอาหุเนยังบาหุเนยัง,ยงสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสเสโลคาวูปะเมนตุเต อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตรโรบริสธรรมมาสารติสัสาเทวมนุษสานังพุโทโธภควาติสวาคาโตภควาตาธโมสันทิติโกอาลิโก เอหิปัสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโกวินยุหิติสุปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโฆยายาปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโฆซามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโฆยะทิธรรมจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสอุคาระเอสะภควะโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักกิเนโย อันชฉลีกระนิโยอนุตรังบุญยาเกตังโรกาสาติจินดามะนีปิยังมันตังยะสัทธาสังโกนังอปะสันติสิเนหังมาตาปิตวาโหระหังปะโกตันจะมหาราชาตะวังมามโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสักโกปังชังทัศมิงกินเนวา ทันตาปิยังกันตังสาลิบุตเตปะวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจะทะนันสะเพชนาภูผาหูชนาปิยังมะมะสักกะตะวาพุทธรัตนงังโปสักถังอุตมังวรงังหิติเทว,วามนุษยานางพุทธเตเชนะโสธินาณนะ นัสสันตุปัทถวาเสบเสพเสเพทุกขาวาปูสะเมตุเตสักกตวาธรรมระตะนังโอสะทางอุตมังวรังปิระหูหปะสะมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพายาปูปะสะเมตุเตสักกตวาสังขรัตะนังโอสะทาง อุตมังวรงังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังคาเตเชนะโสทินานัสสันตุป,ปฏิทวาสัพเพโลคาวูปเสสะเมตุเต